หลังจากที่ใช้น้ำมันอาโปมานานเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันดีถึงใจนะไม่รู้จะพูดเลย น้ำมันเครื่องในท้องตลาดเต็มหมดเลย
ใช้กับรถอะไรบ้างคะตอนนี้
ทุกคันในบ้าน
รถคันในบ้านเช่น
JCB ตั้งแต่ปีสามสิบเก้า รถคงรถเครนไปถ่ายเราจะจำดูได้ทะเบียนจำไม่ได้ ไม่รู้กี่คันแต่จำทะเบียนไม่ได้รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ ใช้หมด
แล้วใช้ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่เคยยกเครื่อง
ไม่เคยยกเครื่อง
มีอยู่ทีนึงเกียร์ JCB พัง เกียร์สามมันพังห้องท้องมันขาด ถึงเราถ่ายแล้วมันนั่นแหละมันเก็บ ให้ให้หาดใหญ่ JCB มันไปซ่อม แล้วมัน แล้วเราเอาน้ำมันเกียร์นั้นกลับมาใช้อีกน้ำมัน เอ ที เอฟ มันก็ยังใช้อยู่ทุกวัน
แสดงว่าหลังจากที่ใช้น้ำมันอาโปไปแล้วหนึ่ง ช่วยทำให้
มันประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายการซ่อมความร้อน อายุการใช้งานทนขึ้น
รู้สึกประทับใจ
ชีวิตชีวิตถ้าว่า ราคามันก็ไม่ใช่ดีทุกวันนะนะ
ใช่ค่ะ อาโปมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่นะคะรุ่นคุณพ่อจนคุณลูกแล้วก็มีถึงรุ่นหลานแล้วนะคะวางใจในอาโปมาตลอด